สำหรับผู้ที่ต้องการทำวิดีโอปัญหาหลักๆก็คือในเรื่องของโปรแกรม บางครั้งก็ไม่ทราบว่าจะต้องใช้โปรแกรมอะไร หรือบางทีไม่มีผู้สอน จะหาข้อมูลก็เจอโปรแกรมที่ยากๆ ซึ่งสำหรับสิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้มันจะ เป็นวิธีการที่สามารถแก้ไขปัญหา สำหรับผู้ที่ต้องการสร้างวีดีโอพรีเซนต์ ขั้นตอน ง่ายๆก็คือ เริ่มต้นโดยการลาก คลิกลากแล้วก็วาง แล้วก็จากนั้นก็ใส่แอนิเมชันซึ่ง ขั้นตอนเนี้ย ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน สำหรับการทำวิดีโอมากนัก ก็แค่ใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ สามารถใช้เมาส์เป็นก็สามารถที่จะ สร้างวิดีโอตรงนี้ได้ ผมจะยกตัวอย่าง อย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะ พรีเซนต์รูปคนอย่างนี้นะครับ ก็ลาก รูปคนมาตรงกลาง พื้นที่การทำงาน จากนั้นเราก็ใส่แอนิเมชัน สำหรับ งานพรีเซนต์ของเรา ซึ่งมีให้เลือกเยอะ แล้วแต่ความต้องการของเราว่าเราจะทำ วิดีโอออกมาแบบไหน ซึ่งที่สำคัญก็คือต้องมีไอเดียนะครับอย่างเช่นวิดีโอนี้ นะครับ เราก็จะสามารถพรีเซนต์ ในรูปแบบคนแล้วก็ จะใส่ตัวหนังสือ นะครับ ใส่เป็นกรอบข้อความนะครับ แล้วก็ใส่ตัวหนังสือ อย่างเช่นอย่างนี้ ลากมา เมนูต่างๆของ โปรแกรมเนี่ยก็จะ ช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ข้อความ จากนั้น ใส่แอนิเมชัน เราสามารถเลือกได้เยอะมาก ก็ตามความต้องการของเรา อย่างเช่นผมจะใช้เป็นแบบมือเขียนแบบนี้ นะครับ ก็จะ เป็นการทำวิดีโอที่ มีลูกเล่นเป็นของตัวเอง คุณสามารถจะดีไซน์เป็นของตัวเอง แล้วก็ ทำวิดีโอได้อย่างง่ายๆนะครับ การทำวิดีโอแบบนี้ส่วนใหญ่ ต่างชาติเนี่ยจะนิยมมากเพราะว่ามันเป็นการ present ที่ไม่เหมือนเดิม อย่างเช่นเราใช้ PowerPoint อย่างเงี้ย การ present ก็ถือว่าดีครับ แต่ว่า มันก็จะซ้ำๆเหมือนเดิมเหมือนคนอื่น ถ้าหากว่า คุณต้องการที่จะสร้างความแตกต่างก็คอร์สนี้จะสามารถ ตอบโจทย์ของคุณได้อย่างดีนะครับ เพียงไม่กี่นาทีนะครับ เราก็จะได้วิดีโอ present ที่เป็นแนวคิดของเราเอง เป็นตัวของเราเอง ซึ่งมันแสดงออกถึงว่าเราเนี่ยมีความสามารถนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนหนึ่งเรื่องของโปรแกรม นะครับ นี่คือตัวอย่าง ครับ มันแสดงถึงความง่ายแล้วก็ สะดวกในการใช้งาน เพราะว่ามีรูปภาพแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยให้ได้ใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอตัวอย่างถัดไปนะครับ